ขอต้อนรับเข้าสู่การทำภาพถ่ายขาวดำซึ่งเป็นเวิร์กช็อปตอนที่ 2 ในหมวดที่ 6 การทำภาพถ่ายขาวดำในโปรแกรม Photoshop CC ของหลักสูตรใหญ่นะครับ Photoshop CC for Photographer นะครับ วิธีการทำภาพขาวดำในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการทำแบบ HDR นะครับ ใช้ผสมกับการทำ Black and White Adjustment ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราเปิดไฟล์ภาพ ไม่ว่าจะเป็น TIFF หรือเป็น JPEG หรือเป็นอะไรก็ตามที่ไม่สามารถทำได้อีกแล้วใน Adobe Camera Raw คุณก็จะต้องไปใช้งานตัวเครื่องมืออื่นที่สามารถรันได้นะครับกับภาพเหล่านี้แทน ผมเลือกที่จะใช้ Black and White Adjustment นะครับ ลองปรับแบบอื่นๆดูลองกด Auto ดูก่อนนะครับ ก็พบว่าให้ผลลัพธ์ที่ งั้นๆนะครับ มันยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะทีนี้เราจะทำอะไรให้มันดูดีกว่านี้บ้างล่ะนะครับ เห็นไหมครับว่ามันดูไม่ค่อย work เลยนะครับ ผมก็เลือกนะครับ เลือก select ส่วนท้องฟ้าและทำให้มืดลงกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ select sky นะครับ ผมก็จะได้พื้นที่ที่เป็นท้องฟ้า แต่ก็อาจจะกลืนในส่วนของภูเขาบนสุดไม่ค่อยครบนะครับ ผมก็เลือก curve เลยสำหรับคนที่อยากทำภาพนะครับ แต่ไม่เข้าใจเรื่อง layer เนี่ย แนะนำให้ลงเรียนหมวดที่ 9 นะครับของหลักสูตรนี้ คือเราซอยย่อยขายอ่ะมี 14 หมวดที่จะวางขายกับตัวแทนนะครับ หมวดที่ 9 เนี่ยสอนกับคุณเรื่อง layer ล้วนๆเลย เห็นไหมครับว่าพอผมทำให้ท้องฟ้ามืดลงแล้ว คุณก็จะเลิกสนใจท้องฟ้าและ <laughs> เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยมันสว่างไงฮะ มันสว่างเลยคุณไปเล็งท้องฟ้ากันหมดเลย พอท้องฟ้ามืดลง คุณก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างมากขึ้น ทีนี้แหละเราจะทำยังไงกับส่วน midtone ล่ะนะครับ ส่วน midtone นะครับเป็นส่วนที่ปรากฏโดยส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมขอยกเลิกการทำเป็นภาพสีก่อน สีที่ภาพเห็นสดใสโดยส่วนใหญ่ครับ เป็นสีกลางๆนะครับ มันไม่ได้มืดไปหรือมันไม่ได้สว่างไป เพราะว่าถ้ามืดไปหรือว่าสว่างไป คุณจะไม่เห็นรายละเอียด หรือสังเกตได้ยากขึ้นนั่นเอง เราจะเลือกพื้นที่ส่วน midtone ได้อย่างไรล่ะ ในตอนนี้ผมจะยังไม่พูดถึง plugin ใดๆนะครับ เราก็ไปที่ select จากนั้นเลือก color range นะครับ แล้วก็เลือกตรง select sample colors ตรงนี้ครับ เป็น mid tones นะครับ จะเห็นได้ว่าพื้นที่สีขาวที่ปรากฏอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยครับ ถูกเลือกละ ซึ่งมันยังกระด้างนะครับ กระดำกระด่างกระด้างกระด้างอะไรไปนี่นะ คุณก็ไปปรับ range เอาแล้วกัน เพราะมันรับตั้งแต่ 0 ถึง 255 ไงนะครับ คุณก็เลือกเอาว่า mid tone ของคุณในความหมายของคุณนั่นนะครับ จะให้มันประมาณไหน มีความนุ่มนวลหรือ fuzziness ค่าความฟุ้งกระจายประมาณไหนนะครับ ถ้าอยากให้กินนะครับ คุณก็เลือกไปเยอะๆผมก็ไม่อยากให้กินส่วนที่เป็นสีขาวมากเกินไป ผมเลือกประมาณ 90 กับ 160 เนี่ยฮะ fuzziness ประมาณ 60 กันละกัน จะได้ดูเนียนๆ เวลาผม edit ค่าภาพไปนะครับ แล้วผมกดโอเค ก็จะได้พื้นที่เลือกประมาณนี้ แต่ผมจะไม่เอาท้องฟ้าด้วยไง ผมก็เปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ที่ เครื่องมือคัดเลือกพื้นที่แบบยกเลิกครับ กด alternate key ใน Windows หรือว่า Option key ใน Mac ค้างไว้นะครับ ก็จะได้คัดเลือกพื้นที่ส่วน mid tone ทั้งหมด ทีนี้ผมจะทำอะไรกับ mid tone ล่ะ ผมก็เพิ่ม contrast ให้กับ mid tone ไงล่ะนะครับ ปรับให้สว่างขึ้นนะครับ เดินขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ลด มาเพื่ออัด contrast ให้กับ พื้นที่ที่เป็นส่วนสีกลาง ทีนี้เราจะไม่เอาอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะไม่เอาพื้นที่ที่เป็นภูเขาที่มันอยู่ไกลออกไปด้วย เดี๋ยวเลือกก่อนครับ แล้วก็ใช้มาร์กสีดำระบายลงไปไม่เอา บายว่าผมจะไม่เอานะครับ ดูได้เลยระหว่างที่ผมทำเนี่ย เป็นภาพขาวดำมันจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ มันจะเด่นขึ้นเห็นปะ มันจะเด่นขึ้น เรากลับมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เรามองแบบไม่เอาแบบการทำสีขาวดำนะครับ เราเอา black and white adjustment ออกไปไง ภาพมันก็ดูโดดเด่นมากขึ้น ทีนี้คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ใช้ color lens อ่ะมันเป็นเครื่องมือยอดฮิตที่ทำให้คุณเลี่ยงไม่ต้องไปซื้อปลั๊กอินราคาแพงได้ครับ แล้วคุณอยากจะลดพื้นที่ตรงไหนให้สว่างหรือมืดก็ว่ากันไป จากนั้นก็กรุ๊ปกันซะเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมว่านี่คือก่อน นี่คือหลังครับ ภาพขาวดำของคุณก็จะดูเป็น crispy มันดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูมีความยึกยึกยือยือของรายละเอียดนะครับมันดูมีความเป็น HDR มากขึ้นด้วย ถ้าคุณใช้วิธีนี้นะครับ นี่แหละคือเวิร์กช็อปตอนที่ 2 เห็นไหมว่ามันใช้ทักษะหลาย ๆ อย่างนะครับ ในการทำภาพขาวดำให้ดีนะเราไม่จำเป็นที่ต้องทำแบบวิธีตรงเสมอไป หาวิธีพลิกแพลงเครื่องมือจากหมวดที่ 5 หมวดที่ 9 การใช้ layer หรือว่าหมวดที่ 3 การใช้ Adobe Camera Raw มาผสมกัน คุณก็จะได้ภาพที่น่าตื่นตะลึงมากขึ้นนะครับ